สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินง่ายๆสไตล์เสี่ยขวัญครับ วันนี้มีเมนู เครื่องในไก่ผัดน้ำมันหอยครับ <laughs> ของโปรดของลูกชายผมเลย ลูกชายผมชื่อคิงครับ อ่ะกินลูกกินก่อน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง <laughs> ชื่อขิง ผมชื่อขวัญ แต่ ฉายานามใน Facebook เขาขิงซ่า เพราะที่เป็นขิงซ่าเพราะว่าอยู่Facebook มันมีนี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรมันมีชื่อนามสกุล เขียนขิงจะเขียนชื่อจริงมันก็ดูเหมือนว่าไม่เท่ <laughs> ก็เลยเป็นขิงซ่าไปครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเพิ่งเริ่มทำช่อง ทำกับลูกชายสองคน ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วนะครับ เนี่ยครับ เครื่องในไก่ผัดน้ำมันหอย ผัดแบบน้ำคลุกคลิกหน่อย กินเยอะลูกกินตับไหม กินหมดนะ ลูกผมกินทุกอย่างฮะ บนโลกวันนี้กินทุกอย่าง ยกเว้นพ่อกับแม่ที่ไม่กิน <laughs> นอกนั้นกินหมด <laughs> ใช่ไหม <laughs> อ่ะกินไปลูก อร่อยไหม ได้น้ำมาป่ะ
อยู่
กับข้าวผมก็ไม่ได้เลิศหรูนะครับ ครอบครัวผมก็ไม่ได้ร่ำรวยด้วย <laughs> ครอบครัวยากจน วันนี้กับข้าวดีหน่อยลูกชายบอกอยากกิน อร่อยไหมลูก
นะครับ
เพิ่งไปรับกรรมมาจากโรงเรียนเมื่อกี้เลยครับสดๆร้อนๆกลับมาปั๊บอาบน้ำเลย มีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับติชมอะไรก็ ในคอมเมนต์ได้เลยผมพร้อมที่จะรับฟังทุกๆการติชม หรือว่าอยากจะให้ผมกินเมนูอะไรแบบว่า สำหรับคนทุนน้อยๆอะไรเงี้ยแนะนำมาได้นะครับ คลิปผมลงทุกวันนะครับ ฝากเข้ามาดูด้วยนะครับผมถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นไงลูกเด็ดไหม สุดยอดฝีมือพ่อนี่สุดยอดอ่ะ <laughs> เยอะๆ เดี๋ยวลูก ติดคอกินน้ำนะ <laughs> เดี๋ยวหายใจไม่ออก <laughs> ผมว่าคนจังหวัดกาญพูดเนอร์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมพูดเนอร์หรือเปล่า <laughs> แต่ผมในถ้าเกิดในคลิปผมพูดเนอร์ก็ <laughs> คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ <laughs> ผมเคยไปยู่ชลบุรีไปยู่กับลุงพี่ชายพ่อผมนะเขาทำอู่กระจกรถยนต์ ผมไปยู่เข้าผมไปซื้อปลากระป๋อง บอกซื้อปลากระป๋องนะครับ เขาก็เลยบอกว่าคนจังหวัดกาญหรือคนจังหวัดสุพรรณเนี่ยผมบอกคนจังหวัดกาญครับ แล้วผมก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงถามผมแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่าถ้าคนที่เนี่ยเรียกปลากระป๋อง แต่ถ้าเกิดคนแถวนู้นแถวชลบุรีเขาเรียกปลากระป๋องผมก็ว่ามันแตกต่างกันตรงไหน <laughs> สรุปแล้วมันก็คือปลากระป๋องเหมือนกันเขาบอกผมพูดเนอร์ ไปลูก แซ่บไหม <laughs> กินน้ำอ่ะ ผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ มัน ยิ่งบุหรี่นี้ผมไม่เคยสูบเลยนะ แค่ได้กินก็แน่นจมูกแล้วผมไม่ชอบ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ใช่คนดูดไม่ใช่ว่าเพื่อนที่สูบบุหรี่แล้วผมจะไม่ชอบนะ คือมันเป็นความชอบใครความชอบมันอะไรเงี้ยนะ ของใครของมันสำหรับผมผมไม่ชอบผมแน่นจมูก แพ้อากาศ ถ้าถามว่าเหล้ากินไหม แหมลูกผู้ชายจะบอกไม่กินมันก็ไม่ได้ <laughs> ถ้าซื้อมากินเองผมไม่กินหรอกผมเมา ผมเป็นคนเมาเร็ว ถ้าสั่งสั้นอะไรเงี้ยผมกิน ไปดู เยอะ กับข้าวคนจนนะครับ <laughs> กับข้าวจานเดียว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องกินง่ายๆสไตล์เสี่ยขวัญ <laughs> ที่ผมทำช่องก็เพราะว่า เพื่อจะได้แบบว่า ถ้าผ่านกฎเงี้ยจะได้มีเงินเล็กๆน้อยๆ เอาไว้ให้ลูกไปเรียนหนังสือ มีเงินซื้อข้าวซื้อข้าวให้ลูกกินอะไรแบบนี้ครับ รบกวนฝากกดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับลูกชายทำคลิปต่อไป เยอะๆลูก อ่ะทำไมลูกหนูไม่กินแล้วนะกินไหมอ๋อไอเรา <laughs> ผมก็ตกใจทำไมลูกเลือกกินแต่ข้าวเครื่องในไก่ไม่กินอ๋อไหนได้เอาเก็บไว้กินที่ล่าง <laughs> เอาไปสูตรใช่ไหม <laughs> เก็บลูกกินไปเลย กินไหม เอาค่อยไหม ลูกชายผมกินวันละ4 มื้อ เช้ากลางวัน กลับมาจากโรงเรียนก่อนนอน <laughs> น้ำเปล่านะครับ <laughs> ผมเคยกินน้ำเก่ง กินข้าวมื้อหนึ่งผมกินน้ำลิตรครึ่ง <laughs> ที่อ้วนไม่รู้อ้วนข้าวหรืออ้วนน้ำ กินน้ำลูกกินน้ำ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวผมขอฝาก ช่องด้วยนะครับ กินง่ายๆสไตล์เสี่ยขวัญ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวผมสองคนกับลูกลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ มีอะไรกินในมื้อต่อไป แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาถ่ายทอดให้ดูนะครับว่าในแต่ละวันผมกินอะไรกันบ้าง โอเคครับผมงั้นผมสองคนกับลูกลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ